5 เทคนิคลดไขมันเพิ่มกล้ามเนื้อเห็นผลได้ชัวร์สวัสดีครับผมโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้วันนี้คุณดูแลสุขภาพตัวเองแล้วหรือยังไม่มีใครสามารถดูแลสุขภาพคุณได้ดีนอกจากตัวคุณเองฟังคลิปนี้ครับจนจบคุณจะรู้ว่า 5 เทคนิค ลดไขมันเพิ่มกล้ามเนื้อเห็นผลได้ชัวร์ครับถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยคนส่วนใหญ่ครับคิดว่าที่คุณอ้วนเพราะไม่ได้ออกกำลังกายก็เลยเน้นการออกกำลังกายที่เยอะกินให้มันน้อยครับเพื่อที่จะให้น้ำหนักลดลงแต่ที่ผ่านมาครับมีแต่คนอ้วนขึ้นเรื่อยๆครับเป็นโรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจครับมากขึ้นเรื่อยๆครับการที่เราอ้วนน่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับการออกกำลังกายครับแต่สารอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญครับที่โค้ชโจชอบพูดเกือบจะทุกๆคลิปเลยว่าระบบพลังงานของเราครับจะใช้พลังงานอยู่2หลักครับ 1. น้ำตาลแป้ง 2 คือไขมันถามว่าโปรตีนให้พลังงานได้ไหมก็ได้ครับแต่สารอาหารนี้มีหลักการใช้พลังงานที่แตกต่างกันไม่ใช่ว่าคุณกินน้ำตาลแป้งไขมันโปรตีนพร้อมกันเลยที่จะให้สัดส่วนพลังงานที่เท่ากันเลยไม่ใช่นะครับผมโปรตีนครับก็มีหน้าที่สร้างกล้ามเนื้อซ่อมแซมสิ่งที่สึกหรอซึ่งไขมันกับแป้งครับก็ทำงานไม่ได้ครับไขมันกับแป้งน้ำตาลครับมันทำอะไรล่ะมันก็เป็นพลังงานนั่นเองแต่ถ้าร่างกายของเรามีน้ำตาลและแป้งอยู่ก่อนร่างกายครับก็จะใช้พลังงานจากน้ำตาลและแป้งก่อนครับส่วนไขมันร่างกายครับจะดึงมาใช้ก็ต้องผ่านกระบวนการหลายอย่างกว่าจะดึงไขมันมาใช้ได้คนส่วนใหญ่ครับที่อ้วนเพราะกินน้ำตาลและแป้งนั่นเองครับผมโดยเฉพาะครับแป้งสีขาวครับพวกข้าวขาวขนมปังขาวข้าวเหนียวขาวครับพวกนี้จะมีเส้นใยอาหารที่น้อยครับพอย่อยปุ๊บมันจะถูกดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้เร็วมากพอเรากินอาหารประเภทนี้เยอะ น้ำตาลในเลือดก็จะสูงร่างกายครับก็จะไม่ปล่อยเพราะว่าจะทำให้เป็นเบาหวานร่างกายของเราครับก็จะเสื่อม น้ำตาลก็จะไปวิ่งไปตามส่วนต่างๆร่างกายก็จะเสื่อมไปหมดครับที่คุณอ้วนหลักๆแล้วคือน้ำตาลและแป้งนั่นเองครับผม เคล็ดลับที่1ครับงดเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของน้ำตาลทุกอย่างเลยครับผมให้เริ่มงดก่อน3วันเลยคุณจะเห็นนะครับความเปลี่ยนแปลงเลยครับแต่ยังไม่ถึงขั้นที่ทำให้คุณผอมลงได้ครับอ้วนก็ต้องใช้เวลาคุณลดก็ต้องใช้เวลาเช่นกันครับ ใน1อาทิตย์ครับน้ำหนักของคุณจะลดลงคุณจะรู้สึกสบายตัวเห็นความเปลี่ยนแปลงการใส่เสื้อผ้าครับเพราะว่าร่างกายครับจะไปดึงไขมันจากตับไขมันจากช่องท้องครับและส่วนอื่นมาเราก็จะเริ่มลดลงด้วยครับทำให้คุณมีแรง กำลังใจครับในการลดความอ้วนแค่คุณต้องเข้าใจระบบในร่างกายของคุณก่อนแล้วค่อยๆปรับทีนิดครับอย่าเพิ่งหักโหมในการลดน้ำหนักครับผมเคล็ดลับที่2ครับให้เรางดแป้ง พวกแป้งสีขาวทั้งหมดครับเมื่อเรางดเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของน้ำตาลต่อมาครับสิ่งเราต้องทำก็คืองดแป้งสีขาวครับเช่นข้าวขาวขนมปังข้าวเหนียวครับขาวครับที่มันไม่มีใยอาหารเลยครับเมื่อคุณกินเข้าไปจะทำให้น้ำตาลสูงยิ่งร่างกายของคุณเผาผลาญไม่หมดครับก็จะไปสะสมตามส่วนต่างๆในร่างกายของคุณเป็นไขมันนั่นเองครับแต่ในที่นี้ครับไม่ได้ให้เลิกกินแป้งหรือตัดแป้งนะครับแต่ให้คุณเปลี่ยนเป็นแป้งไม่ใช่สีขาวครับเป็นแป้งที่ไม่ขัดสีแป้งที่มีใยอาหารครับเช่นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ขนมปังโฮลวีตรวมถึงข้าวเหนียวดำรวมถึงผักหัวต่างๆครับเช่นข้าวโพดฟักทองเผือกมันครับแป้งที่มีใยอาหารอยู่ครับเมื่อเรากินเข้าไปครับจะช่วยชะลอน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายของคุณทีละช้าๆครับทำให้ร่างกายของเรานั้นมีเวลานำไปใช้นั่นเองครับและที่ทำงานเราไม่มีข้าวกล้องล่ะหรือว่าข้าวไรซ์เบอรี่ให้กินยังไงครับก็กินเป็นข้าวขาวปกติแต่เราไปเพิ่มผักต่างๆเพราะว่าในผักมันมีใยอาหารไงครับผม เคล็ดลับที่3ครับการทำ IF คุณจะต้องใช้พลังงานจากสิ่งที่กินและใช้พลังงานจากไขมันในร่างกายของเราครับมีช่วงเวลาที่เหมาะสมจึงอยากแนะนำครับการทำ IF หรือ Intermittent Fasting ครับคือการมีช่วงอดและมีช่วงกินที่เป็นเวลาครับหมายความว่าช่วงอดร่างกายใช้พลังงานที่อยู่ในร่างกายของเรานั่นเองช่วงกินครับร่างกายใช้พลังงานจากสิ่งที่เรากินครับบางคนครับกินตั้งแต่เช้าจนถึง2ทุ่มครับก็ใช้แต่พลังงานภายนอกตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาเลย8โมงเช้าเที่ยงบ่าย3 6โมงเย็น2ทุ่มครับจนอาจถึงเที่ยงคืนเลยครับใช้แต่พลังงานภายนอกเลยครับช่วงที่เราครับถึงใช้พลังงานจากภายในก็จะมีตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนถึง8โมงเช้านั่นเองก็คือช่วงที่เรานอนครับมันไม่เพียงพอครับได้มีงานวิจัยการอดอาหารที่ดีที่ทำให้ร่างกายครับดึงพลังงานไขมันในร่างกายมาใช้ได้ดีต้องให้ได้12ชั่วโมงขึ้นไปครับถ้าให้ดีต้อง15ถึง16ชั่วโมงขึ้นไปเลยครับก็เลยครับเป็นที่มาของการลดน้ำหนัก IF 16/8 หรือว่า IF 18/6 ครับนั่นเองครับใครครับที่อยากได้แบบเจาะลึกก็เข้าไปดูคลิปการทำ IF ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับผมและเราครับสามารถสร้างกล้ามเนื้อไปพร้อมกับการลดความอ้วนได้ไหมได้เลยครับผมเพราะว่ากล้ามเนื้อก็เปรียบเหมือนเตาเผาพลังงาน เผาไขมันส่วนเกินที่อยู่ในร่างกายของเราได้ครับกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนครับเคยเห็นไหมครับผมนักเพาะกล้ามครับยิ่งกล้ามใหญ่ๆกล้ามเหล่านั้นครับจะเป็นตัวช่วยลดความอ้วนได้ดีมากๆครับแม้แค่ออกกำลังกายนิดเดียวก็ผอมได้ไม่ยากครับดังนั้นครับใครที่มีกล้ามเนื้อน้อยครับ ที่อยากจะลดความอ้วนนะครับ คุณจะต้องเพิ่มกล้ามเนื้อครับทุกๆคน เคล็ดลับที่ 4 ครับการเพิ่มกล้ามเนื้อด้วยการกินโปรตีนอาหารโปรตีนครับเช่นเนื้อสัตว์ต่างๆเนื้อหมูไก่ไข่กุ้งปลาหอยและก็นมต่างๆถั่วต่างๆธัญพืชต่างๆครับคนส่วนใหญ่ทานโปรตีนที่น้อยมากทานโปรตีนไม่ถึงครับวิธีการคำนวณกินโปรตีนแบบง่ายๆน้ำหนักตัวคูณครับคูณด้วย1กิโลกรัมครับเช่นคูณน้ำหนัก60กิโลกรัมคูณด้วย1กิโลกรัมครับเท่ากับ60กรัมครับแต่การทานโปรตีนไม่ใช่แค่ทานอกไก่ได้อย่างเดียวนะครับ60กรัมนะครับต้องทานอย่างอื่นด้วยที่เป็นอาหารโปรตีนให้ได้หลากหลายครับใช้คำนวณแบบง่ายๆ1ฝ่ามือครับจะเป็นไก่หมูเนื้อครับประมาณ1ฝ่ามือของอาหารเหล่านี้จะได้โปรตีนอยู่ที่ 20-25 กรัมครับไข่ไก่1ฟองก็จะมีโปรตีนอยู่ที่6กรัมไข่3ฟองเท่ากับโปรตีน1ฝ่ามือเลยครับ และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าอาหารเป็นโปรตีนมีโปรตีนกี่กรัมกันบ้างครับก็คูณเข้าไปใน Google และก็พิมพ์ได้เลยว่าอาหารที่เป็นโปรตีนมีโปรตีนกี่กรัมมีรายละเอียดให้ดูเยอะๆมากนะครับผมแค่เราอย่าจำผิดว่าปริมาณโปรตีนกับน้ำหนักอาหารนะมันไม่เท่ากันนะครับอันนี้คือพื้นฐานการทานอาหารโปรตีนที่ทุกคนต้องรู้ครับโปรตีน1กรัมครับเท่ากับน้ำหนักตัว1กิโลกรัมครับคุณก็แบ่งให้ได้2มื้อ3มื้อตามแล้วแต่ที่คุณทานนะครับเคล็ดลับที่5ครับคือการออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อครับด้วยการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งครับผมการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งคือการออกกำลังกายแบบกระชับสัดส่วนนะครับผมตามจุดต่างๆครับแนะนำครับให้ช่วงก้นและสะโพกครับเป็นมัดที่ใหญ่ครับจะช่วยในการเผาผลาญที่ดีครับการออกกำลังกายครับจะมีอยู่2รูปแบบคือ 1 การออกกำลังกายแบบ cardio เช่นการเดินวิ่งว่ายน้ำครับเป็นการเผาผลาญพลังงานได้ดีเหมือนกันครับแล้วก็ยังช่วยดูแลให้หัวใจของเราแข็งแรง 2 ครับการออกกำลังกายแบบ weight training กระชับสัดส่วนครับพวกยกน้ำหนักต่างๆครับผม ดังนั้นครับการลดน้ำหนักมี 5 เคล็ดลับครับจะแบ่งเป็น 3 เคล็ดลับลดไขมันและอีก 2 เคล็ดลับเป็นการสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองครับพอคุณได้รูปร่างที่คุณต้องการแล้วครับจะทำอย่างไรให้รูปร่าง แบบนี้อยู่ไปนานๆครับได้มีงานวิจัยได้บอกไว้ว่าถ้าคุณหยุดเมื่อไหร่ครับร่างกายของคุณก็จะกลับไปเหมือนเดิมครับดังนั้นคุณจะต้องทำ5เคล็ดลับนี้ไปเรื่อยๆครับเพื่อให้ร่างกายของคุณไม่หดตัวและไม่กลับไปอ้วนอีกครับผมแนะนำครับให้ทำเคล็ดลับนี้ครับแล้วก็มีเคล็ดลับอีกหลังจากที่ทานข้าวเสร็จครับก็พยายามเดินย่อยหรือทำร่างกายอย่าให้หยุดนิ่งครับไม่ทานเสร็จแล้วนั่งนั่งนอนนอนครับแล้วก็ควรนะครับ ออกกำลังกายด้วยครับว่าการออกกำลังกายครับจะช่วยให้ระบบเผาผลาญของเราดีครับผมโค้ชโจก็จะสรุปให้นะครับว่าเคล็ดลับที่1ครับให้งดเครื่องดื่มครับที่มีส่วนผสมของน้ำตาลทุกอย่างรวมถึงขนมต่างๆครับขนมเค้กคุกกี้ต่างๆครับที่มีส่วนผสมของน้ำตาลครับเคล็ดลับที่2ครับงดแป้งสีขาวครับเมื่อเรางดเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของน้ำตาลต่อมาครับสิ่งที่เราต้องทำก็คืองดแป้งสีขาวครับเช่นข้าวขาวขนมปังขาวข้าวเหนียวขาวที่ไม่มีใยอาหารเลยครับเมื่อคุณกินเข้าไปครับจะทำให้น้ำตาลสูงให้เราครับหันมากินพวกข้าวกล้องข้าวซ้อมมือข้าวไรซ์เบอร์รี่แทนครับเพราะว่ามีกากใยครับถ้ามีครับ ไม่มีมีแต่ข้าวขาวครับเราก็ให้เราเพิ่มผักต่างๆเข้าไปได้ครับผมเคล็ดลับที่3ครับการทำ IF หรือ Intermittent Fasting ครับคือการอดและกินเพื่อให้ร่างกายครับดึงไขมันไปใช้ให้ใช้ IF สูตร 16/8 อด 16 ชั่วโมงกินได้ 6 ชั่วโมงครับก็ลองเอาไปจัดเวลาการกินกันนะครับผมเคล็ดลับที่4ครับเพิ่มกล้ามเนื้อด้วยการกินโปรตีนครับวิธีการคำนวณโปรตีนแบบง่ายๆครับน้ำหนักตัวคูณนะครับคูณ1กิโลกรัมครับเช่นคูณน้ำหนัก60กิโลกรัมคุณก็คูณ1กิโลกรัมเท่ากับ60กรัมครับคุณก็จะ ให้แบ่งอาหารโปรตีนเป็น2มื้อ3มื้อเฉลี่ยให้เท่าๆกันครับเคล็ดลับที่5ครับเพิ่มกล้ามเนื้อด้วยการออกกำลังกายเน้นแบบเวทเทรนนิ่งครับเน้นช่วงก้นและสะโพกครับที่เป็นมัดที่ใหญ่ช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันก็เอาไปปรับใช้กันได้เลยนะครับทุกคนถ้าใครครับถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อจะไม่ได้พลาดวิดีโอดีๆกันครับแล้วมาเจอกันใหม่กับช่องโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ครับผมถ้าใครมีปัญหาสุขภาพครับก็พิมพ์ใต้คลิปนี้ครับเดี๋ยวผมโค้ชโจจะมาตอบให้กับทุกๆคนเลยครับผม
แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้แล้วก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ50 60ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน